เอาไปดูอีกเรื่องราวหนึ่งบอกเลยคุณผู้ชมแหมพอจะเล่าก็รู้สึก
ยังไงคะ
ขนลุกขึ้นมาทันที
แอร์เย็นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ยังไงอะคะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมเพราะบางคนก็มีความเชื่อเรื่องของแมวดำว่าเป็นแมวอาถรรพ์อย่างงานนี้มีชาวบ้านเขาผวาเหมือนกันเพราะว่าพบพระค่ะมรณภาพคากุฏินะก็คือเสียชีวิตมรณภาพเนี่ยอยู่ที่กุฏิค่ะมีแมวดำนั่งแล้วก็เฝ้าศพแบบไม่ห่างเลย
โอ้ อืม อืม อุ๊ยเออ
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยกลัวเรื่องอาถรรพ์กันไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังค่ะ
อืม
ตอนที่ตำรวจแล้วก็แพทย์เนี่ยมาที่กุฏินะคะที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ในถ้ำเขาหินปูนตำบลบ้านแกล้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะมาชันสูตรพลิกศพพระรูปหนึ่งตรวจสอบทราบชื่อก็คือพระสนั่นนะคะอายุหกสิบห้าปีนอนมรณภาพอยู่บนเตียงในกุฏินี่แหละแล้วเจ้าหน้าที่ค่ะเขาไปเจอแมวดำตัวหนึ่งไม่ยอมไปไหนเลยนั่งจ้องศพอยู่ไม่ห่างเจ้าหน้าที่สะกิดพยายามไล่น้องแมวบอกว่าไปไปเจ้าหน้าที่เขาจะได้ทำงานกันนี่เจ้าแมวตัวนี้มันไม่ยอมลุกไปไหนเลยยังนั่งจ้องยังนั่งเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อุ๊ย อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายทำอะไรไม่ได้น้องอยากนั่งตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะก็นั่งไปเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานไป
เออ อุ๊ย พิงอยู่แบบนี้เลยอะ แต่ว่าน้องมีปลอกคอ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะมีความสนิทสนม
ใช่
เหมือนแบบว่า
ใช่
อะ ปกติให้อาหารน้อง อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าผูกพัน อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ถูกต้องก็คือบางคนถ้าคิดเชิงวิทยาศาสตร์เขาก็คิดแบบที่พี่ปุกพูดไง
อืม อืม
แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยชาวบ้านเขามีความเชื่อเนาะเขาก็จะคิดในเชิงแบบเป็นเรื่องของอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่รักที่ผูกพันเนี่ยเพราะว่าพระท่านเลี้ยงดูเจ้าแมวตัวนี้มา
อืม อืมนี่ไง
ก็คืออยู่ใกล้เจ้าของไม่ห่างไปไหนเลย
ก็ บังเอิญเป็นแมวดำ ถ้าเป็นแมวสีอื่นนะ
ใช่ค่ะ
มันจะอีกรูปแบบหนึ่งแมวกตัญญู <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็จะดูน่ารักขึ้นมาแต่พอเป็นแมวดำความน่ากลัวความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามมาด้วยนะคะแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันให้แซ่ดเลยบอกว่าสาเหตุที่พระรูปนี้มรณภาพน่าจะมาจากอาถรรพ์ของแมวดำไม่อย่างนั้นอาจจะมานอนซุกนั่งจ้องอยู่แบบนี้ทำไมบางคนเขาพูดถึงขั้นเหมือนคล้ายๆจะดึงวิญญาณพระไปอยู่ด้วย
เออ อืม ค่ะ อื ม อืม โอ้โฮ
เอาแบบนี้เลยนะแต่นี่ก็ย้ำว่าเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
สำหรับผลการตรวจชันสูตรพลิกศพพระที่มรณภาพเนี่ยเบื้องต้นก็ไม่ได้พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะคะแล้วจากข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยก็ยังเห็นพระท่านออกไปเดินบิณฑบาตอยู่เลยก็ดูปกติดีไม่ได้มีอะไรผิดปกติค่ะแต่ทีเนี้ยก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ่ออยากจะให้หลานมารับหลวงพ่อไป
อืม
ทำธุระหน่อยพอหลานมาถึงกุฏิปุ๊บตกใจเพราะเห็นหลวงพ่อนอนมรณภาพอยู่แล้วนะคะตำรวจก็สอบถามทางพระลูกวัดด้วยบอกว่าทางสำนักสงฆ์เนี่ยมีพระอยู่แค่สามรูปเองซึ่งแต่ละรูปเนี่ยก็อยู่ในกุฏิของตัวเองก็อยู่แยกห่างๆกันนะคะเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของชาวบ้านเขาหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อเช้าฉันมาใส่บาตรแกสั่งว่า ห้าโมงให้ไอ้กวางเขาชื่อไอ้โนมอะไรแกเรียกไอ้กวาง มารับที่ไหนจะไปลงอุโบสถ เออแค่นั้นจบทีนี้ลูกชายฉันก็มา มาเรียกหลวงปู่หลวงปู่ แกมาเช้าแกก็ไป นั่งฉันก็มาทานขันข้าวใส่บาตรก็ยังคุยกันอยู่
เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็ตำรวจก็ตอนนี้ได้มีการชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยนะคะ รวมถึงมีคุณหมอมาช่วยดูด้วย ก็สาเหตุเนี่ยคุณหมอบอกว่าเพราะหัวใจวายเฉียบพลัน อันนี้เป็นผลการชันสูตรจากแพทย์นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ได้ส่งร่างไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลสระบุรีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอส่งมอบให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะเออแต่เนี่ย
อืมแต่เพราะ ถ้ามันเป็นความเชื่อเรื่องของแมวดำเนี่ย่
ใช
เขาจะเชื่อกันว่าสมมติว่าแมวดำไปกระโดดข้ามศพข้ามโลง
อืม
จะแบบเหมือนเป็นความเฮี้ยนเป็นวิญญาณดุร้ายอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งเคยได้ยินนะว่าแบบแมวจะเป็นคนแบบดึงวิญญาณของพระไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าคือถ้าเป็นความเชื่อของชาวอียิปต์เนี่ยเขาก็จะมองว่าแมวแบบเป็นเหมือนสัตว์นำโชคเลยเป็นเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทพเจ้าอืม
ก็แล้วแต่ความเชื่อในแต่ละภูมิภาคด้วยนะคะเออ
พื้นที่ อืม
แต่ก็ยังไงก็ตามแหละ แพทย์เขาได้ชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะได้สบายใจเนาะว่าไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์หรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ
อืม ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าแมวตัวเนี้ยจะอยู่ยังไงต่อล่ะ
ใช่แล้วใครจะเลี้ยงน้องอืม
อืมใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นใส่ปลอกคอสีสันสดใสจน
เออ
ดูไม่น่ากลัวเลยนะแมวดำนะ
ฝากดูแลน้องด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ